สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี นะครับที่อยู่กับ บี ที Channel หรือว่าอยู่กับเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเซียนขอนแก่นก็จะมาวางแนวทางให้เหมือนเคยนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็จะเน้นไปที่ ลาวสตาร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ เฉพาะกิจนะครับกาชาดนะครับนอยรวมสามนอยแล้วก็ ลาวต่างๆนะครับ แล้วก็ดาวโจรปกติดาวโจร วี ไอ พี นะครับผม วันนี้ก็อาจจะมาวางแนวทางนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันสามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับผม ย้ำนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับผมย้ำนะครับเป็นแค่แนวทาง คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อ่ะ วันนี้ก่อนที่จะไปดูแนวทางวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับอ่ะวันนี้ก็สรุปแนวทางวันที่ยี่สิบแปด เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมสำหรับหุ้นนอยรวมลาว ลาวพัฒนาดาวโจรปกติดาวโจร วี ไอ พี นะครับผม อ่ะ นะครับสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดวันที่ยี่สิบแปด เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด่นวิ่งรูดนะครับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับอ่ะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันเลย <coughs> ดูไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะ สำหรับเลขเด่นเลขเด่นวิ่งรูดวันที่ยี่สิบแปดก็เด่นหกรองห้านะครับ ใครชอบวิ่งหก ก็วิ่งหกวิ่งรูดหกวิ่งรูดห้านะครับเบิ้ลก็คือหกหก ห้าห้านะครับ อ่ะ สำหรับเซียนขอนแก่นก็ถ้าใคร มีทุนเยอะก็สามารถที่จะนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้นะครับ อ่ะ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดหกกับห้านะครับ เลขชุด หกกับห้าเลขเด่นนะครับหกกับห้า หนึ่งชุด เบิ้ลก็หกหกห้าห้านะครับอ่า สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาด อ่ามาครับ วิ่งรูดหกนะครับ จับคู่ไปที่หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับ สำหรับรองห้าก็คือห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง และห้าสองนะครับ มาเราไปดูไปพร้อมๆกันนะครับไปดู ที่ลาวสตาร์กันก่อนเลยนะครับ ลาวสตาร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ลาวสตาร์บน แปดสี่สามนะครับแปดสี่สามล่าง หนึ่งศูนย์นะครับวันนี้ ลาวสตาร์ของเซียนขอนแก่นหลุดไปนะครับหลุดไป มามาตามกันต่อนะครับกาชาดนะครับนอยกาชาดนะครับบน สองเก้าห้านะครับสองเก้าห้านะครับผม ล่างสามหนึ่ง ก็เข้าไปที่ตัว เจาะเน้นๆนะครับห้าเก้านะครับให้ห้าเก้า มาเก้าห้านะครับ นอยกาชาดนะครับ อ่ะ เข้าไปนะครับ มาดู เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจ นะครับผม บน สี่หกสองเข้าไปที่วิ่ง หกนะครับเข้าไปที่วิ่งหก จับคู่นะครับตัวเจาะเน้นๆนะครับคือหกสองตรงๆนะครับ เฉพาะกิจนะครับผม เฉพาะกิจหกสองตรงๆเลยนะครับ มาดูหน่อยรอบพิเศษนะครับหน่อยรอบพิเศษ <coughs> บนนะครับสองเก้าศูนย์ล่างหกศูนย์ก็เข้าไปที่วิ่งหกนะครับเข้าไปที่วิ่งหก <coughs> จับคู่ไปที่หกศูนย์นะครับ พิเศษนะครับพิเศษ ตรงๆนะครับพิเศษตรงๆเลยนะครับหกศูนย์ มาดูหน่อยรอบปกตินะครับหน่อยรอบปกติ บน หนึ่งเก้าหก ล่างห้าเจ็ดนะครับ ก็เซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งหกนะครับเข้าไปที่วิ่งหกนะครับบนเข้าวิ่งหก จับคู่ก็ ให้หกเก้ามาเก้าหก นะครับ รอบปกตินะครับส่วนล่างนะครับล่าง มาห้าเจ็ดก็เข้าไปที่วิ่งห้านะครับ วิ่งรูดห้านะครับเข้าที่วิ่งรูดห้าล่างนะครับ อ่ะ เจาะบนนะครับเด้งล่างเลย หน่อยรอบปกติ มาดูรอบ วี ไอ พี นะครับรอบ วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับบน ศูนย์ สอง สี่ นะครับล่าง ศูนย์ หนึ่ง หลุดนะครับสำหรับรอบ วี ไอ พี แนวทางของเซียนขอนแก่นรอบ วี ไอ พี หลุดนะครับ ก็มาดูกันต่อมาตามกันต่อเลยนะครับสำหรับ แนวทางลาวพัฒนานะครับ เรามีนัดพบกันลาวพัฒนานะครับสรุปผลวันที่ยี่สิบแปด ลาวพัฒนานะครับบน ศูนย์ ห้า สาม แปด ศูนย์ ก็เข้าไปที่วิ่งห้านะครับลาวพัฒนาเข้าไปที่วิ่งห้านะครับเจาะไปแค่ห้าสองนะครับ ถ้าใครวิ่งรูด ห้าก็เข้าไปที่ห้าสามเลยนะครับ ส่วนลาวพัฒนาก็เข้าที่วิ่งรูดห้านะครับวิ่งรูดห้านะครับมาห้าสามนะครับผม อ่ะ สำหรับสรุปผลนะครับ สรุปผลนะครับผม ลาวสตาร์ หลุด ลอยกาชาติเข้าบนนะครับเก้าห้านะครับให้ห้าเก้ามาเก้าห้านะครับผมส่วนรอบเฉพาะกิจนะครับให้หกสองนะครับ แพ้ให้หกสอง ตรงๆนะครับเฉพาะกิจ ส่วน พิเศษนะครับเซียนขอนแก่นก็ให้หกศูนย์ตรงๆนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับก็เข้าไปที่ เก้าหก ห้าเก้านะครับ เข้าไปที่ หนึ่งเก้าหก ห้าหกแล้วก็ห้าเก้านะครับ อ่ะ เราก็มาดูกันต่อเลย อ่ะมาดูกันต่อนะครับ รอบปกติก็ผ่านไปนะครับเก้าหกห้าเจ็ด ส่วนลาวพัฒนาก็เข้าที่วิ่ง เข้าที่วิ่งห้านะครับ มาห้าสามนะครับผม อ่ะ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ก็ผ่านไปนะครับ มาดูกันต่อนะครับแนวทางวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม แนวทางวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะ แนวทางวันที่ยี่สิบเก้านะครับวันนี้มาตามกันต่อเลยสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เด่นวิ่งรูดนะครับเด่นวิ่งรูด สองกับหนึ่งนะครับ จับคู่ชุดเด่นนะครับสองกับหนึ่ง หนึ่งชุดนะครับ หนึ่งชุด ส่วนเบิ้ลก็คือสองสอง หนึ่งหนึ่งนะครับสองสองแล้วก็หนึ่งหนึ่ง อ่ะ ส่วนสายวิ่งสายรูดก็ไม่ควรพลาดนะครับวิ่งรูดสองวิ่งรูดหนึ่งนะครับเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูดสอง นะครับ อ่ะมาดูกันต่อมาตามกันต่อเลยครับสำหรับแนวทาง อ่า ของวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่ นะครับยี่สิบเก้าเดือนสี่หกหกนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับโอ้มาดูกันเลย เด่นวิ่งรูดนะครับ เด่นวิ่งรูดสองนะจะจับคู่ไปที่ สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยสองเก้า โอ้ ลืมนะครับสองห้าโทษทีนะครับ โทษทีนะครับผม สองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นสองแปดนะครับผม ดูให้ดีนะครับดูให้ดี สองเจ็ด สองห้าอ่ะสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับสองสี่สองห้าสอง สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดแล้วก็ สองแปดนะครับส่วน วิ่งรูดหนึ่งก็คือ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็ตามมาด้วยหนึ่งแปดนะครับ ตามมาด้วยหนึ่งแปด นะครับผม สำหรับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกับเซียนขอนแก่นนะครับตัวเจาะไปที่เจาะไปที่สองสี่ สองห้านะครับ สองเจ็ด แล้วก็สองแปดนะครับ ส่วนรองหนึ่งก็คือ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดนะครับส่วนตรงกลางนะครับตรงกลางเซียนขอนแก่นบอกทุกคลิปนะครับ กันทุนนะครับ กันทุน สองหก กับหนึ่งหกนะครับ ตรงกลางนะครับกันทุน สำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยนะครับ บอใบไม้สระอี ทอทหารสระอีนะครับจุดนะครับจุด C H A N N E L นะครับ อ่ะ บี ที Channel นะครับ อ่าแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่ะ สำหรับท่านใดที่ไม่ทันก็พิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีนะครับ แล้วก็จุดนะครับ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก C H A N N E L นะครับ C H A N N E L นะครับ อ่ะ ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ อ่าสำหรับถ้าสำหรับท่านใดที่ตามเซียนขอนแก่นก็ยินดียินดีด้วยนะครับ วันนี้ก็ปังๆสุดๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับ เซียนขอนแก่นด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเหมือน ทุกๆวันที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้ก็ เช่นเคย ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนานะครับผม เฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม